ทะเลสองห้อง อาถรรพ์เมืองบาดาล โบราณ ข้อมูลการแพทย์ภาวะน้ำหนีบคืออะไร ทำความรู้จักทะเลสองห้อง หลังครูดำน้ำเสียชีวิต เพราะเป็นแหล่งดำน้ำสุดท้าย ลึกสุดในเอเชีย แถมชาวบ้านยังเชื่อว่ามีอาถรรพ์ตำนานเมืองบาดาล กลายเป็นที่พูดถึงกันอีกครั้งสำหรับทะเลสองห้องจังหวัดนครศรีธรรมราช แหล่งน้ำจืดลึกสุดในเอเชีย หลังจากมีข่าวครูสอนดำน้ำชาวไทยวัย สี่สิบเจ็ด ปีเสียชีวิต จากภาวะน้ำหนีบเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะดำน้ำลึกลงไปเกือบ แปดสิบ เมตร ในระยะเวลาไม่ถึงชั่วโมง ทำให้ชาวบ้านเล่าถึงตำนานอาถรรพ์เมืองบาดาลลึกไม่รู้สิ้นไม่รู้สุด และความเชื่อเรื่องพญานาคราชมีอยู่จริง วันนี้เลยขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเรื่องราวของทะเลสองห้องกันให้มากขึ้น พร้อมข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ว่าด้วยเรื่องของภาวะน้ำหนีบ ทะเลสองห้องคือแหล่งน้ำจืดมีความลึกที่ยังไม่มีใครสามารถวัดได้ และมีถ้ำใต้น้ำกลายเป็นที่มาของคำว่า ลึกไม่รู้สิ้นไม่รู้สุด ตั้งอยู่ในตำบลกรุงหยัน อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยนักวิชาการได้ระบุสันฐานธรณีวิทยาว่า เกิดจากปล่องภูเขาไฟสมัยดึกดำบรรพ์ที่หมดสภาพไปแล้ว และกลายเป็นโพรงถ้ำลึกที่มีน้ำท่วมขัง คาดการณ์ว่าแหล่งน้ำนี้มีความลึกที่สุดในทวีปเอเชียโดยปากบ่อหรือปากถ้ำบนพื้นดินเต็มไปด้วยหินแข็งคล้ายลาวาจากภูเขาไฟสองปล่อง ซึ่งสามารถดำน้ำชมความสวยงาม วิจิตรการตาภายในถ้ำใต้น้ำตลอดทั้งปี โดยเฉพาะช่วงหน้าแล้ง น้ำจะลดจนมองเห็นเป็นสองส่วน หรือสองห้องอย่างชัดเจน ถือเป็นถ้ำใต้น้ำที่ท้าทายบรรดานักดำน้ำทั้งชาวไทยและต่างชาติเป็นอย่างมาก แต่ไม่มีใครเคยดำน้ำลงไปสำรวจถึงก้นบ่อได้สำเร็จ ตำนานเมืองบาดาลใต้ถ้ำทะเลสองห้องและพญานาคราช ชาวบ้านในพื้นที่กล่าวว่าเรื่องอาถรรพ์เร้นลับทะเลสองห้องนั้นถูกเล่าต่อๆกันมาตั้งแต่โบราณ ว่าเป็นเมืองบาดาลเก่าและเป็นที่อาศัยของพญานาคราชที่ชาวบ้านเรียกทวดเลสองห้อง เป็นที่เคารพนับถือกราบไหว้ แต่ปัจจุบันไม่ค่อยมีการกล่าวถึง ใครจะมาเล่นน้ำดำน้ำก็ลงเล่นตามอำเภอใจจนเกิดเรื่องราวไม่ดีมาแล้วหลายครั้งซึ่งเป็นไปตามคำกล่าวที่ว่าผู้ใดที่คิดจะดำลงไปจนถึงพระราชวังของเจ้าเมืองพญานาคจะถูกจับตัวไปลงโทษหมดโอกาสที่กลับขึ้นมาสู่โลกมนุษย์ เมื่อหลายปีก่อนมีครูดำน้ำต่างชาติเดินทางมาดำน้ำพิสูจน์ความลึกและเกิดสูญหายไร้ร่องรอยเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาทะเลสองห้องกลายเป็นข่าวดังช่วงปลายปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสอง กรณีครูสอนดำน้ำชาวอังกฤษเสียชีวิต โดยพบศพในสภาพนอนกอดถังออกซิเจน ไม่มีการพบบาดแผลใดๆ หลังจากเกิดกรณีนี้ทำให้ทะเลสาบลึกแห่งนี้เงียบเหงา ไร้ผู้คนเข้ามาท่องเที่ยว เพราะเกิดความกลัวหวั่นไม่ปลอดภัย จนกระทั่งล่าสุด สาม มีนาคม เกิดเหตุสังเวยชีวิตอีกครั้ง เมื่อนายต่อศักดิ์ครูสอนดำน้ำชาวไทย ลงไปดำน้ำในทะเลสองห้องได้ไม่ถึงชั่วโมงก็เสียชีวิต ว่าด้วยเรื่องของภาวะน้ำหนีบหรือโรคน้ำหนีบ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันเคยให้ข้อมูลเกี่ยวกับภาวะน้ำหนีบไว้ว่า โรคน้ำหนีบหรือโรคจากการลดความกดอากาศ เป็นโรคที่เกิดจากเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายได้รับก๊าซไนโตรเจนภายใต้ความกดดัน จนเกิดภาวะอิ่มตัว เมื่อมีการลดความกดดัน เนื้อเยื่อจึงคายก๊าซไนโตรเจนที่เกินออก เกิดเป็นฟองอากาศเข้าสู่ระบบต่างๆของร่างกาย รวมทั้งระบบไหลเวียนของเส้นเลือด เกิดการอุดตันในตำแหน่งต่างๆ จนเกิดพยาธิสภาพและอาการขึ้น สาเหตุจากการดำน้ำที่ลึกหรือนานเกินกำหนดแล้วขึ้นสู่ผิวน้ำโดยไม่หยุดลดความกดใต้น้ำตามที่ตารางลดความกดกำหนด โดยโรคน้ำหนีบแบ่งออกเป็นสองชนิดคือ หนึ่ง ดี ซี เอส Type วัน จะมีอาการทางผิวหนัง มีผื่นคัน ปวดตามข้อและกล้ามเนื้อ หรือมีอาการบวมเฉพาะที่ สอง ดี ซี เอส Type ทู หรือ Serious ดี ซี เอส จะมีอาการทางระบบประสาท ระบบหายใจ ระบบไหลเวียนเลือด เช่น แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ไอมีเสมหะปนเลือด เวียนศีรษะ เดินเซ อัมพาต หมดสติ ถึงขั้นเสียชีวิตได้ ภายหลังข่าวการเสียชีวิตรายล่าสุดทำให้ทะเลสองห้อง ถูกพูดถึงอีกครั้ง ทั้งเรื่องตำนานความเชื่อและความอันตราย ในการดำน้ำลึก การดำน้ำในถ้ำ และการคำนึงถึงความปลอดภัย แล้วคุณล่ะ คิดว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอะไร